สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Brotato อีกหนึ่งตัวละครนะครับ ที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะ มาดูกันเลยครับกับเจ้าตัวนี้เลย Brawler นะครับ ตัวนี้จะเป็นมันฝรั่งสายมวยข้างถนนนะทุกคน <laughs> ดูจากตานี่คือแบบปูดเขียวตาแดงมาเลยครับ โดนชกมาเนี่ย และความสามารถของเจ้าตัวนี้นะครับ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Attack Speed ถ้าใช้อาวุธประเภท Unarmed นะครับ หรือคือแบบพวกสนงสนับมือหมัดเปล่าอะไรเงี้ย แล้วเริ่มต้นมาเนี่ย เราจะได้หมัดมาหนึ่งอันนะครับ และโอกาสการหลบหลีกอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือสายผิวนั่นเอง แต่ว่าการโจมตีระยะไกลเนี่ยก็คือกากจัดๆเลยนะครับ ลบระยะไกล ห้าสิบ เลน แล้วก็ลด damage ระยะไกลอีก ห้าสิบ โอ้โห คือซัดกันด้วยหมัดล้วนๆตัวเนี้ย และอาวุธที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้เลยครับ คลาวเป็นกรงเล็บติดมือนะครับ โอ้โห สายมวยข้างถนนมาก คือโดนตัวนี้เข้าไปร้องเจี๊ยกเลย แล้วเราจะไปลุยในความยากระดับที่ห้านะครับ ระดับโหดสุดมีบอสสองตัวนะ มาดูวิธีการเล่นกันครับ เตรียมตัวแล้วก็มีหมัดเปล่ามาหนึ่งอันครับกับกรงเล็บ รัวๆไปก่อนตอนแรกอะ่ะยังไม่ต้องใช้เงินอะไรมากนะครับ และแนวทางในการเล่นของตัวนี้นะครับ เราจะเน้นการหลบหลีกแล้วก็ต่อยรัวๆนะ สำหรับการรีเลือดเนี่ยจะไม่เอาดูดเลือดนะครับ จะเป็นแบบ regen เลือด หมด wave แรกครับ เลือกเป็นโจมตีระยะใกล้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะรีหาหมัดเพิ่มครับ ได้มาอีกหนึ่งอัน มีกรงเล็บสองแล้วครับ ความสามารถกรงเล็บนี่ถ้าใส่ครบเนี่ยมันจะเพิ่มอัตราการหลบหลีกด้วยนะทุกคน ครับ แล้วก็เลือกไอ้หัวเอเลี่ยนมานะครับ เพิ่มปริมาณเอเลี่ยนที่เราจะต้องเจอมากเพิ่มขึ้นนะฮะ และใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ wave ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีแบบยี่สิบ wave นะ แล้วไปเจอบอสที่ wave สุดท้ายจะมีสองตัว ระหว่างทางมันจะมีพวก mini boss เนี่ยมาแจมกับเราด้วย ครับรัวเข้าไปครับ หมัดข้างถนน นี่ ดูตามาก่อนผ่านศึกมากขนาดไหน ต้องรีบเคลียร์เอเลี่ยนให้มากที่สุด โอเค ผ่าน wave ที่สองวิให้ได้ เอช พี regen พอดีเลยครับ ก็ต้องหาหมัดให้เต็มเร็วที่สุดนะครับ หมัดกรงเล็บอยู่ไหนเอ่ย อ่า อันนี้เสื้อคนตัดไม้ทำให้เราตัดต้นไม้เนี่ยทีเดียวขาดเลยนะฮะ ปักปักปัก รัวเข้าไป ปุกปุกหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง หมัดแบบโจโจ้สตาร์เพตินัมโอ้โห ยังไม่ถึงขั้นนั้น รัวแบบธรรมดาไปก่อน ได้มาแล้วต้นไม้หนึ่งต้น แต่ถ้าใส่ไอ้เสื้อคนตัดต้นไม้ Retrospect นะครับ มันจะทำให้ ต่อยต้นไม้ทีเดียวเนี่ยขาดเลยแบบเนี้ยปึกปึกอัพมาสองเวลนะครับ สามสองหนึ่งหมดเวลา โอ้โห เคลียร์ wave แบบค่อนข้างไวนะครับ มาละ Critical Change เอาดีไหมรีไปก่อน นี่โจมตีระยะใกล้ดูดเลือดยังไม่เอานะครับ เพิ่มอัตราต้นไม้มาอีกหนึ่งอัน โหอันนี้ล็อกไอตัวหัวเอเลี่ยนไว้ เราจะสร้างปริมาณเอเลี่ยนเยอะๆให้เราแบบได้เงินเยอะขึ้นนะ wave ที่สี่ลุยกันละ ปึกปึกปึก damage แปด ต่อยระยะใกล้นี่มันค่อนข้างจะแรงพอสมควร โหมีตัวแบบพ่น <laughs> พ่นอะไรฟะนี่งัดเข้าไปดิ ต้องรีบหาหมัดให้มันครบหกอัน wave ที่สี่ไม่มีอะไรมากครับยังชิวๆอยู่ แต่ว่าเลือดค่อนข้างน้อยเนี่ยแต่ต้องหาเพิ่มก่อน อ่าเอาเป็นวิ่งเร็ววิ่งเร็วก็สำคัญนะครับเอาไว้เวลาเราหนีแบบตัวเอเลี่ยนอะไรเงี้ย ได้ต้นไม้เพิ่มอีกหนึ่งอันโอ้โหกรงเล็บไม่ค่อยได้เลยได้กรงเล็บสีฟ้าอันหนึ่งแต่เงินยังไม่พอ เดี๋ยวไว้ตาหน้าค่อยซื้อกรงเล็บสีฟ้า และ item ในเกมนี้ถ้ามาเป็นชิ้นเดียวกันเนี่ยสามารถเอามารวมเป็นขั้นที่สูงกว่าได้นะครับ ไล่ตั้งแต่สีฟ้าขึ้นไปเรื่อยๆเลย ยิ่งเอามารวมกันมันก็ยิ่งแรง นี่โหไม่ถึงตัว <laughs> เดี๋ยวต้องเพิ่มหลบหลีกอีก อันนี้คือความเร็วของหมัดยงชุนนะครับนี่ ลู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  มาแล้ว ต้นไม้เอาไปอีกสองเวล โอ้โหเคลียร์ไวมาก เฮ้ยได้ผ้าปิดตา โอกาสในการหลบหลีกเพิ่มด้วยอันนี้ใช้ได้นะครับเนี่ย นี่เพิ่มเลือดก่อนแล้วก็ Attack Speed เพิ่มความเร็ว ได้หมัดฟ้ามาแล้ว เพิ่มเลนส์อีกนิดนึง อ่า มาแล้วครับหมัดสีฟ้าแรงแน่ๆโอ้โหดูคียี่สิบ ต่อยทีเดียวตัวแหลก แหลกสลายปับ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  นี่ ต่อยพร้อมกันห้าหมัดอ่ะ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนไอ้หมัดธรรมดาเป็นกรงเล็บด้วยนะในอนาคตแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเงินเอาไว้ก่อนละกัน โอ้ สบายสบายครับ ใครอยากผ่านระดับยากสุดเนี่ยใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับเล่นง่ายมากๆ แต่ว่าต้องเพิ่มอัตราการหลบหลีกให้มันเยอะๆหน่อยนะ เพราะว่าระดับยากสุดเนี่ยโดนทีก็คือแทบตายครับ มา หมดเวฟที่หก ไปกันอย่างรวดเร็ว เข็มฉีดยาใช้ได้อยู่นะครับ เพิ่มโจมตีระยะใกล้ นี่เอาวิ่งเร็วเพิ่มอ้าวได้กรงเล็บมาอีกหนึ่งอันครับ แจม แล้วก็เอาที่ติด critical แล้วมันจะทำให้มี damage เพิ่มตัวเพิ่มเติมนะครับเพิ่มตัวแล้ว อ่ะ ครบแล้วหกอัน ต่อยรังไข่ก่อน <laughs> ไอ้รังไข่เอเลี่ยน สึบสึบสึบโอ้โหมอนค่อนข้างเยอะเนี่ย เพราะว่า เราไปใส่ item ที่เพิ่มจำนวน monster ด้วย พลังหมัดกรงเล็บจาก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  เฮ้ยรังไข่ขึ้นมาอีกแล้ว นี่แน่ตีทีเดียวแตกไปเลย เลือดเราก็ขึ้นรัวๆเหมือนกัน พยายามตีต้นไม้ครบทุกต้นนะครับทุกคน บางทีมันจะได้กล่อง item มาด้วยต้นไม้อะ ไปละ หนีกันละ โอ้ มีต้นไม้แค่สองต้น ไม่น่าทัน มันต้องแบบหลบไปด้วยตีไปด้วย เฮ้อ เฮ้อ <laughs> ได้มีสองเวล โอ้ เลือดบวกสิบห้า ครับ เอาวิ่งเร็วเพิ่มอีกครับ นี่ตีเร็วไปเลย Attack Speed แล้วก็ซื้อ item ที่ลดราคาสินค้าด้วยนะครับ คูปอง เป็นมีประโยชน์เหมือนกันนะคูปองนะครับ ไป reroll ไปอีก เป็ดน้อยกรงเล็บมาอีกกรงเล็บอีกหนึ่งอันครับ โห อัปเกรดไปแล้ว แล้วก็ Gummy Berserker ตัวนี้จะทำให้เราตีเร็วนะครับ ไอตัวหมีหัวไฟเนี่ย ทีเราเล่นไปลิ้นพันไป เป็น map ที่เราจะเจอกับตัวพี่ใหญ่นักกล้าม wave ที่แปด อ่าถ้า wave นี้ใคร damage น้อยนะครับ มันจะเคลียร์ยากกลับไปตัวหัวควาย ปึกปึกปึก หืมเจาะเจาะเจาะ เจาะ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  <laughs> พลังการโจะ มาโยกโยกโยกไปโจะไปโยกไปโยกไป ควายมันก็วิ่งใส่เรา แล้วก็โยกไปโจะไปเรื่อยๆอย่างนี้ นี่โอเค ได้ตังมาแบบค่อนข้างเยอะแล้วร้อยกว่า แต่ wave หน้าเนี่ย wave แห่งการฟาร์มเลย wave ที่เก้าอุ้ยอุ้ย โอ้โหมันวิ่งใส่ ระวังไว้ให้ดีนะครับ ตอนมันตัวแดงเนี่ยมันจะวิ่งใส่เรา ไอตัวนักกล้ามนะครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจ นี่เพิ่ม range อีกนิดนึง ใส่ Gummy Berserker เลยดีไหมครับ ขายแล้วไอตัวนี้ไม่ใช้ หมัดพลังไฟ หมัดไฟก็ดีนะทุกคน ต่อยทีแบบไฟลุกหัว อันนี้ล็อกไว้ก่อนนะครับ กรงเล็บอีกหนึ่งอัน กับหน้ากากเพิ่ม critical นี่ wave แห่งการฟาร์มมาแล้วครับ เป็นไอ้หนุ่มโปเตโต้หมัดไฟแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยเข้า concept เท่าไหร่นะ <laughs> เคลียร์ พยายามเคลียร์ให้เยอะที่สุดใน wave นี้นะครับ มันจะได้เงินแบบเยอะมากๆเลย ไอตัวเอเลี่ยนเนี่ยมันจะอ่อน แต่ว่าจำนวนมันเยอะ ครับต่อยไปเรื่อยครับ โจ๊ะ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 ต่อยไปเลือดเพิ่มไป มีเลือดห้าสิบเอ็ด ค่อนข้างเยอะขึ้นมานิดนึงแล้ว นี่ต้นไม้ไปก่อน สึบๆโอ้โหโอ้โห บางทีมันต้องใช้สมาธิระหว่างเล่นด้วยเนี่ย ถ้าหลบพลาดบางทีเอาอาจจะ นอน <laughs> ไปกองกับรากมะม่วงนะฮะ ไปอยู่กับต้นไม้ต้นนี้แหละนอนกองเนี่ย อุ้ยได้ตังค์เยอะมากสี่ร้อยกว่าแล้วครับโอ้โห ตอนนี้แหละช็อปมันๆเลย ได้มีสองเวล อุ้ยมารี่ damage หก attack speed สิบโหแจ่มนะครับ ขายเปลี่ยนเป็นกรงเล็บล้วนๆครับตามคอนเซปต์เรา อันนี้เป็นธงที่เพิ่ม attack speed นะครับ มา พี่กรงเล็บหนึ่งอันอัปเกรด ไปซื้อหน้ากากด้วย โอ้แล้วก็ tentacle หนวดปลาหมึก ถ้าตีติดคีเนี่ยมันจะได้ฮิลหนึ่ง อ่ะแวะพักสักครู่ <laughs> ต่อยไปแล้ว จึกๆ wave ที่สิบ wave ที่สิบมันเหมือนแบบเป็นผสมระหว่าง wave เก้ากับ wave แปดอ่ะเป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งการฟาร์มกับไอพี่เบิ้ม อ้าว พี่เบิ้มเราไม่ค่อยกลัวนะครับหมัดเราเริ่มแรงแล้ว เราไปอัพแบบ status melee attack มาด้วยไงโจมตีระยะใกล้เพิ่ม นี่ไงวิ่งสวนไปเลยครับสวนไปหลบไป มา ลุยกันต่อ โอ้โหมันแบบ เล็งเป้าเราไม่ยั้ง นี่ โจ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  โอ้โหรัวเข้าไปครับ ไม่มีช่องให้หนีเลย <laughs> มีแต่ต้องบวกอย่างเดียวอะตัวเนี้ย ยิ่งฆ่ามันได้เยอะเราก็ยิ่งได้เงินเยอะขึ้นเลเวลเยอะขึ้น แบบอัดให้แรงที่สุดเร็วที่สุด เฮ้ยอัตราหลบหลีกอีกหกครับ แล้วก็ซื้อ Energy Blazer ครับเพิ่ม Crit Rate กับ Tentacle หนวดปลาหมึก แล้วก็ธงเพิ่ม Attack Speed อีกโอ้โหจะตีเร็วไปไหนครับ อ่ะตังค์หมดแล้ว ล็อกเทียนไว้ก่อน เราจะบวกกับไอ้ตัวเอเลี่ยนเกาะกระดูกปึ๊บปึ๊บหุย ตีเกาะกระดูกไปเราตายเลยทุกคน ดูคีมันแรงจัดอะคีทีเจ็ดเอ็ดโอ้โห ปกติมันตายยากนะเนี่ยไอตัวเกาะเนี่ย โดนไปดิจัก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  นี่ มาเล่นมันก่อนเลยครับไอตัวกระดูกครับ เดี๋ยวมันมีเยอะแล้วมันจะวิ่งไถเรา พยายามรีบเคลียร์เพราะว่ามันจะบัง damage ให้เพื่อนด้วยตัวเนี้ยมันคล้ายๆกับตัวแทงอะ เนี่ยปึ๊บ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 เข้าไปอะ ก็จะโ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 จะเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็ปั๊บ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  <laughs> โดนทีแบบแทบร้องเหมือนกันนะ ไอ้พวกง่วง มา มีตัวแบบ วิ่งแว้นแบบปล่อยพลังก่อกวนแล้วด้วยไอ้ตัวเอเลี่ยนเด็กแว้น เฮ้ย Burning Energy ไม่ได้ใช้หรอกตัวเนี้ย Melee Damage ไม่ได้เอานะครับ เดี๋ยวหาอันแบบแจมๆก่อน อืมมีเอาอะไรดีเนาะ ลักสิบห้าวิ่งเร็วเฮ้ย เนี่ยแหละ เอาไว้วิ่งไปสวนมันไปครับ วิ่งเร็ว อู้ mini boss ตัวแรก มาแล้วโอ้โห ไถ่หน้าดูเลยเฮ้ยหลบ หลบ อาจืบอาโจ อุ้ยหลบไม่ทัน เอาละ งานจะงอกแล้วโอ้โห มันบี้สุดๆเลยอะทุกคน บีก็บีวะ มาดิ พยายามตอดมันไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ปล่อยวงแหวนเวทอีก กระจกเงาบืนบุปผา โอ้ โอ้โห เอาละ เสี่ยงตายแล้วงานเนี้ย เลือดอีกครึ่งนึง นอกจากตัวบอสมันจะไถ่แล้วพี่เบิ้มมันก็ไถ่มาด้วยเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เวรแล้ว หนีก่อนครับ เติมเลือดก่อนโอ้ย โอ้โห โคตรโหดอะทุกคน แล้วดูลูกกระจอกมันเยอะมาก เอเอเลียนหัวม่วง โอ้โห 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 ดีนะ รีเลือดทัน ห้าวิ ฆ่ามันทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันครับ โอ้ยฆ่ามันไม่ทัน เพราะว่ามันค่อนข้างยากเลย โอ้เติมเลือดก่อน เกือบไป เกือบตายอ่ะ อัตราหลบหลีกเราหกสิบบวกแล้ว น่าจะช่วยได้เยอะแล้วนะ เหลือสิบสามเกินครึ่งแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะเจอ mini boss อีกหรือเปล่าทุกคน ฟึบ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  คียังอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ โอ้โห เจอ tentacle มาแล้วครับ โจมตีแบบสองทิศทาง เควินแคม อืม tentacle ก่อน อุ้ยเนี่ยครับ คือเวรกรรมของการไปเพิ่มจำนวน monster <laughs> มันทำให้เราแบบว่าโดนรุมเยอะมากๆเพื่อ พี่เบิ้มมา มีเงินอยู่เก้าสิบดีนะเนี่ยที่ตีแรง มันทำให้เราเคลียร์ไว บางทีเราเล่นบางตัวนี่ damage แบบไม่ขึ้นเลยนะเว้ยทุกคน อู้เยอะเกิน จะรอดไหมเนี่ย wave สิบสาม โอ้โหโดนไถรัวๆครับ tentacle บีเข้ามาแล้วบีเข้ามา เอาละครับเอาละครับแว้นแว้นออกก่อนแว้นแว้นพยายามแว้นหนีก่อนครับ อัพ damage เพิ่มเติมเพื่อความโหด โอ้และดอสเราเกินหกสิบแล้วครับนี่ปีกนางฟ้า อันนี้เพิ่มความวิ่งเร็วด้วยนะครับปีกนางฟ้าเนี่ย อุ้ยได้กรงเล็บม่วงมาแจมเลย แต่แบบตังหมดเกลี้ยงเลยอะ เดี๋ยวรอรอบหน้าก่อน คือกรงเล็บม่วงมาแบบซัดทีตัวแรก โบ๊ะอย่างเงี้ยทีเดียวโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอย่างเงี้ยครับ นี่แต่ตอนนี้มันก็โบ๊ะพอสมควรแล้วนะ นี่ฟึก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  เอาดิ เหมือนมันจะวิ่งหนีเรา <laughs> ทำไมเว็บสิบสี่มันดูแบบว่า งอกแงกจัง อ่ะต้นไม้ก่อน คนยิ่งจะรีบหาตังค์อยู่ โอ้โห มีแต่ไอ้แบบไอ้เด็กแว้นเยอะมากเลย แล้วมันแว้นหนีแล้วมันก็ยิงระเบิดใส่เราแบบเหมือนแก๊งปาระเบิด อันนี้คือเอเลี่ยนแบบ ที่ถูกเลี้ยงมา <laughs> แบบเป็นแก๊งนะครับ โอ้โห เด็กแว้นเริ่มเยอะแล้ว แมน ต้องรีบฆ่าพวกเด็กแว้นนี่ก่อน โอ้โห แล้วระเบิดแบบชุลมุนจัดๆ ไม่หลบไม่หลบเลย อ้าว ได้หัวเอเลี่ยนมาครับ เพิ่มอัตรารีเลือด อ่า วงแหวน อันนี้ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย นี่ครับ ได้ปีกม่วงมาแล้ว แล้วก็ mini boss อีกแล้วครับผม โอ้โห คราวนี้มากับไอ้ปังตอ นี่คือพ่อครัวประจำครัวเอเลี่ยนนะดาวอังคารนะ โอ้โห เลือดลดโคตรเยอะอะ ไอ้มนุษย์ปังตอนี่คือมันจะสับมันฝรั่งแบบทำเป็นอาหารนะครับ นี่ ปังตอคู่ ปังตอคู่ก็โดนนี่ครับ เรามีหมัดม่วงครับ บี้เข้าไป ตายแน่ นี่ จึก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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหลือสิบ กินผลไม้เติมเลือดก่อน โอ้ ต้องใจเย็นๆนิดนึง ที่ใจร้อนครับ รีบอยากจะฆ่ามันไง ตาย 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 โอ้เรียบร้อย ได้กล่องแดงมาแล้ว เดี๋ยวไปเก็บกล่องแดงก่อน พยายามอย่าให้ตาย <laughs> โคตรหัว เทนตาเคิล บึบ สอยมันเลยก็แล้วกัน อุ้ย เกือบล่วงครับ โห กล่องแดงได้อะไรเนี่ย หมัดนักกล้าม โห โคตรโหด เพิ่มอัตราการโจมตีระยะใกล้ สิบสอง แบบล่ำเลยอะ แบบไปฟิตเนสมาครับ เล่นกล้ามมา คราวนี้ต่อยตัวแตกเลย มาเวลสิบหก พร้อมกับหมัดนักกล้าม ดู คีเรตร้อยหนึ่งครับ โอ้โห เป็นไง ผลจากการกินเวย์กินโปรตีนมากอย่างเงี้ยครับ กล้ามเยอะ ตึบ หัวนี้ไม่กลัวนะครับ ต่อยแรง แต่ว่าเลือดยังน้อยอยู่เนี่ย <laughs> ต่อยทีเดียวทะลุ พลังหมัดแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ ด่าหน้ากันเข้ามา ได้หมัดแบบ big arm เข้าไปครับ โอ้โห แบบกาเลย กากันเลยคราวนี้ ไม่กลัวอะไรไง มานักกล้ามควายเพยก็วิ่งเข้ามา นี่เปิบ ต่อยแบบไอตัวหัวควายแป๊บเดียวตายเลยทุกคน อุ้ย อันนี้ควายแดงครับ เฮ้ย ไฟแดงมันจะวิ่งชนเราโอ้ ไม่น่าไปแซวมันมากเลย <laughs> พี่เขาโกรธเลยครับ เกิดการเอาจริงแล้วเนี่ย โอ้ เหมือนจะไม่เหนื่อย โอ้แม็ก เอช พี สิบห้า เอาเลยแล้วกัน นี่บวกแม็กเลือดเพิ่มอีก อ้าวได้หมัดม่วงมาอีกอันครับแจม เดี๋ยวรวมก่อน คอมไบ หมัดเลเวลสาม เฮ้ย จีโนม จีโนมจะบวก melee attack สิบโอ้โห เอาไว้ตาหน้าครับ พลังคนแคะ แต่ว่าลดการหยิบเราใกล้สั้นขึ้นนะครับ แต่ตีแรง เราไม่เน้นตีไกลอยู่แล้ว เอาตีแรงแบบโหดๆไปเลยครับ เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อจีโนมตาหน้า ไม่รู้ว่าพอป่ะนะ เวฟนี้ ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ โห เกือบหนึ่งนาที มา เฮ้ยมนุษย์ชุดเกราะเยอะจังเลยอะ คือจำนวนเอเลี่ยนไม่ค่อยเยอะแต่มีไอตัวชุดเกราะเยอะมาก เวฟที่สิบเจ็ด เฮ้อ มาแล้วครับเอเลี่ยน ปับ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  มีเงินอยู่ร้อยหนึ่ง จะมีไอเทมจากต้นไม้บ้างไหมอะ กล่องของขวัญสองกล่อง อันนี้คือประโยชน์จากการที่เราแบบหมั่นตีต้นไม้เยอะๆนะครับ ถ้ามันมีไอเทมต้นไม้ขึ้นมาให้เราซื้อเนี่ยเราสอยได้เลยนะ มีประโยชน์มาก เอาละครับเหลืออีกสาม wave สุดท้าย เพิ่มอัตราการหลบหลีกหก ไม่เอา เอานี่ว่ะ Gummy Berserker เฮ้ยซื้อจีโนมได้แล้ว สบายละ หมัดจะแบบว่าโคตรแรงอะ Rip and Tear นะครับ ถ้าฆ่า monster แล้วมีโอกาสที่มันจะระเบิด ตูม โอ้โห mini boss อีกตัวหนึ่ง mini boss มันจะเยอะไปไหนเนี่ย นี่มาประเดิมแบบก่อนที่เราจะเจอบอสเลยนะครับ มา mini boss ตัวนี้มันคล้ายๆกับหอยทาก วิ่งชนแล้วก็ปล่อยแบบเลือดไปด้วย โอ้โห แล้วมันโดนหมัดเราทีแบบแทบร่วงเลยครับ ดู พลังหมัดม่วงอะ หมัดคนแคระจีโนมกับ Big Arm อะ เป็นไงอะ ความแรง นี่แป๊บเดียวตายครับ ยังไม่ถึงครึ่ง wave เลยบอสร่วงไปแล้ว ครับดูพลังจีโนม นัวไม่หยุด เพื่อ ยี่สิบวิทนไว้ โหอันนี้แบบ ไม่ค่อยกลัวแล้วตอนนี้ ไป คือ crit rate ของเราหมัดที่สูงที่สุดนะครับ อยู่ที่ร้อยห้าสิบ ไปละโบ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  หน้าแตก โอเค สองวิเรียบร้อยผ่าน เหลือสอง wave เท่านั้น อุ้ยได้ Big Arm อีกแล้วครับ รู้เรื่อง ดูดเลือดสามลิฟเทียนี่ตีตัวระเบิด โหแบบกล้ามใหญ่สุดๆตอนนี้ ใครก็เข้ามาครับ big arm สองอัน ปล่อยไปเลย crit rate ร้อยเจ็ดสิบ โอ้ หนักกล้ามเบ่งเข้าไปดี คือเห็นแล้วก็ยังกล้าเข้ามาแบบด่าหน้าเข้ามาอีกอ่ะ นี่ครับ ต่อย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  โอ้ พลังกรงเล็บหกอันรวด โอ้โห <laughs> ต่อย tentacle เมื่อกี้แตกเลยทีเดียว เฮ้ยรัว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 ยี่สิบวิ ฟาร์มเงินให้ได้เยอะที่สุดก่อนที่จะไปเจอบอส บางทีเจอบอส wave สุดท้ายนะครับเราอัดมันไม่ไหวมันเข้ามารุมสองตัวไง โหต่อยแล้วแบบเป็นระเบิดนะครับ อันนี้เป็นผลมาจาก item กรงเล็บ Rip and Tear นะครับไอที่มันเป็นรอยแบบคล้ายๆรอยข่วนอะ โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เอเลี่ยนมันจะตัวระเบิดตัวแตก นี่ บอสเยอะก็จะมีประโยชน์อย่างเงี้ยเวลาโดนลุมอ่ะมันจะตีเราไม่ค่อยโดนนะฮะ โอเคจบ wave สิบเก้าแล้ว มา wave สุดท้าย wave ที่ยี่สิบ กับไอตัวสองบอสโหไม่ <laughs> เหมือนแบบไม่มีไอ item อะไรแบบมีประโยชน์เลยซื้อดูดเลือดไปก่อนอันหนึ่ง ตังค์หมดครับผม นี่ regen เลือดบวกสาม ซื้ออไม่ได้ละ ต้องลุยอย่างเดียวเท่านั้น มาเลยบอสสองตัวโอ้โหเปิดก่อนได้ปูดแล้วครับ เจอเราลวงหมัดไปยี่สิบหมัดรวดครับ ตาเมื่อกี้ โหต่อยเร็วเกินครับ มา ระหว่างต่อยเนี่ยพยายามหลบ ออร่าระเบิดของมันด้วยนะครับทุกคน โหดูดิ นี่ขนาดเลือดเก้าสิบกว่าโดนทีเดียวครึ่งหลอดอ่ะ โอ้โหนะเอาอีกแล้ว จอแทบดับ เฮ้ยเสียโว้ย แล้วมันไปอยู่ติดกันสองตัวเลยโอ้โหโคตรเสียวครับ ดิจิตอลลบฟืบโบ๊ะ ต้องมองดีๆนี่ไม่ให้พยายามไม่ให้โดนอ่ะมองดีๆแล้วก็ต่อยไปด้วย โอ้โหเกรงจะจัด เอาละครับบอสมันเข้าเฟสสองของมันแล้วมันเริ่มแบบลุกลี้ลุกลน ลุกลี้ลุกลนแบบกลัวตัวเองแตกไงมันก็เลยแบบวิ่งใส่เลยดูดิ ลุกลี้ลุกลนจัดจัดอยากอ่านไอ้ตัวนั้นจังแบบวิ่งโคตรกวน เดี๋ยวเอาไอ้ตัวช้าก่อนครับไอ้ตัวช้าค่อนข้างเคลียร์ง่าย เฮ้ยตัวนี้มันลุกลี้ลุกลนจะฆ่าโอ้โหดูมันบี้เราครับ เอามันก่อนเลยดีไหมเนี่ยมันละ มันมันละ อุ้ยอีกนิดเดียวมันจะตายแล้วครับ แต่มันออกจากวงไม่ได้อุ้ยพยายามเลี้ยงเลือดก่อนโอ้ยอุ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 ้ยเลือดเหลือแปดโอ้ โอ้โอ้ย โอ้เกือบตาย ฆ่าตัวนี้ทันไหมโหไปไม่ทันลูกน้องมันบล็อกอยู่ โอเค แต่ชนะเวฟอยู่ดีครับทุกคน โหถือว่ามันมากๆเลยนะครับตัวเนี้ย เพื่อนๆเนี่ยลองไปเล่นดูกันได้เลยนะครับ แล้วถ้ามีตัวไหนที่น่าสนใจอีกเนี่ยเดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ